โยมเขียนชื่อได้เลยนะโยมนะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพท่านขอพาท่านผู้ชมมาที่
เขียนชื่อใส่ในผ้าที่จะห่มพระธาตุพระอานนท์ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้เขียนเขียนอ่ะแรกแรกทางนี้แรกแรกแรก
วัดมหาธาตุพระอารามหลวง เมืองจังหวัดยโสธรนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมพุทธศักราช
อ่ายายามานี่เดี๋ยวแลกให้มาเออเดี๋ยวเอามาแลกให้มา
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลาขณะนี้สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณนะครับ
อ่าเชิญนะโยมนะท่านใดที่ อ่ายังไม่ได้แลกก็ขอเชิญเอาเหรียญสิบมาเออแลกเลย
วันนี้ ที่วัดมหาธาตุพระอารามหลวงนะครับมีการจัดงาน
อ่าเชิญนะโยมนะ ใครยังไม่ได้เขียนชื่อใส่ในผ้าเขียนนะโยมนะ
ประจำปีของวัดแล้วก็เป็นงานนมัสการพระธาตุพระอานนท์นะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ชม
เขียนชื่อใส่ในผ้านะชื่อ
บรรยากาศได้เลยครับ
ผ้านะตัวอ่าตัวละร้อยเดียวร้อยเดียวนะโยมนะหรือ
ครับก็ดูบรรยากาศ ในงานบริเวณโรงทานนะครับวันนี้พี่น้องประชาชน มากันอย่างมากมายมหาศาลเลยนะครับ โอ้โห ท่านที่ชอบบุญกุศลนะครับก็มาหาทานออกโรงทาน มาจากหลายเจ้าทีเดียวครับ โอ้โห วันนี้สสเล่ปีวัฒน์พันสายเชื้อ บริการโดยตรงครับวันนี้คุณสุภมาศพันสายเชื้อนะครับภริยาท่านสส มา ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลนะครับมี โอ้มีขนมไข่นะครับมีน้ำ ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยครับ
เคี่ยวหมูตันโอ้ยใครได้ไปแล้วนี่ รับรองเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองหวบหวบนะ <laughs> นะอาเชิญนะโยมนะ
ชัยมงคลคาถาและเจริญพระพุทธมนต์ท่านพระครูศรีธรรมคณารักษ์เจ้าคณะอำเภอเลิงนกทาวัดโคกสำราญ
มีความเชื่อว่าเป็นเจดีย์บรรจุอัฐิของพระอานนท์ สองพระอุโบสถ สามหอไตรเป็นอาคารไม้ที่เก็บพระไตรปิฎก สี่พระพุทธบุษยรัตน์หรือพระแก้วหยดน้ำค้างเป็นพระแก้วคู่บ้านคู่เมืองซึ่งท่านเจ้าเมืองยโสธรได้รับพระราชทานมาจาก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามครับ ประการที่ห้าโรงเรียนพระปริยัติธรรมเจ้าพระยาบดินทร์เดชา ซึ่งเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวก
คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม
ยโสธรเมืองพระยาแทนแดนศิวิไลเมืองบางไฟโก มีตำนานเล่าขานอาโค ถิ่นลุ่มน้ำชีถิ่นนี้มีมนต์ขลัง วันนี้มีลูกหลานบ้านเรามากล่าวความในใจ